วงกลมที่มีรูอยู่ตรงกลาง ล่องลอยปลิวไปตามกระแสน้ำ ตามกระแสลม ฉะไหน เป็นเรื่องง่ายหรือเรื่องยาก ที่เต่าตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมา เหมาะเจาะ100 ปี เอาหัวโผล่เข้าแอกไม้ไผ่หรือรูวงกลมนั้น พระเจ้าถามภิกษุ ภิกษุบอกว่ายากมากพระเจ้าค่ะ ยากสุดๆนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเกิดของพวกเธอที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้ง ยากกว่า เต่าตาบอดตัวนั้น100 ปีโผล่หัวขึ้นมาหนึ่งครั้งที่จะเข้าแอกไม้ไผ่ที่เป็นวงกลมนั้นหนึ่งครั้ง ยากกว่านั้นอีกการได้เกิดมาเป็นคน นะ ใน คำสอนของพระพุทธเจ้า และไฉนพวกเรามาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว สมดังใจอยาก สมดังใจปรารถนา ที่เป็นเทวดา ตายจากเทวดา ก็ปรารถนามาเป็นมนุษย์ ทุกตัวสัตว์ปรารถนามาเป็นมนุษย์ ถ้ายังไม่เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ปรารถนามาเจอพระพุทธเจ้า ปรารถนามาเจอพระธรรมคำสอน ปรารถนาที่จะ ได้ประพฤติปฏิบัติเข้าสู่การไม่ได้เกิด นี่คือแรงปรารถนาของพวกท่าน ทุกคน อยู่ในลึกๆกมลสันดาน มันมีความโหยหาความเป็นอิสรภาพ ทุกคนเลย โหยหาความสุข อันเป็นนิรันดร์ สองข้อเนี้ย ที่พวกท่านโหยหาอยู่ตอนนี้ โหยหาความเป็นอิสรภาพ ถึงกระเสือกกระสนเที่ยวรวบโลก นั่นแหละความมันโหยหาความเป็นอิสรภาพ นะ ถึงอยากเข้าป่า อยากเป็นอิสรภาพจากโลกนี้ อยากมีความสุข พวกเราถึงได้ดีดดิ้น นะ โดยความไม่รู้ หรือความไม่เข้าใจ สัตว์ทั้งหลายจึงไปโหยหาความสุขอยู่ด้านนอก จึงไปโหยหาความเป็น อิสรภาพด้านนอกนั่นก็คือ มีตำแหน่งที่ใหญ่ เป็นผู้มีอำนาจ แล้วก็จะเป็นผู้มีอิสรภาพแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย ทุกเหมือนเดิม ความเป็นอิสรภาพที่พวกท่านโหยหา ก็คือ การสิ้นแล้วจากกิเลสตัณหาทั้งปวง สิ้นแล้วจากความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ทั้งห้าในธาตุทั้งหลาย สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีเสียแล้ว นั่นคือ ความเป็นอิสรภาพ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์เสียแล้ว นะ จะเข้าถึงจุดนี้ ก็ต้องมาฝึกมาฝน ในอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดอานาปานสติเหมือนเดิม นะ แลเห็นสัจจะความจริง นะ ว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของเขาอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นของเกิดดับของเขาอยู่อย่างนั้น โดยการฝึกการหัดโดยการฝึกมีสติ ได้เห็นการเกิดการดับของ ธรรมชาติทั้งหลายเหล่านั้น ความมีวิชาหรือความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ว่าสัตว์ทั้งหลาย มันก็เป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้น ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม ท่านก็จะไม่ได้เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในรูปธรรมในนามธรรม ความว่าเป็นสักแต่ว่า ก็เกิดขึ้นเฉพาะตน นั่นแหละความเป็นอิสรภาพที่แท้จริง นะ นั่นคือความเป็นอิสรภาพ ต้องอาศัยการปฏิบัติเข้าไป นะ ต้องอาศัยการชำเลืองเห็นการเกิดการดับของรูปของนาม ของสัตว์ของบุคคลตัวตนเราเขา ว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นทุกข์ของมันอยู่อย่างนั้น นะ แม้กระทั่งลูกผัวเมีย พ่อแม่ นะทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นวิบากของเขาอยู่อย่างนั้นการกระทำของเขาอยู่อย่างนั้น เราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซง ในวิบากของแต่ละตัวสัตว์ได้ มันเลยเป็นคำว่าสักแต่ว่าอยู่ นั่นแหละความเป็นอิสรภาพ ที่พวกท่านตามหาอยู่ นะความสุข ก็คือทุกข์น้อย นะ มันก็ลักษณะเดียวกัน นะยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์มันก็หลักเดียวกัน นะ ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าเหตุของความทุกข์คืออวิชชาความไม่รู้ถึงเข้าไปยึดสิ่งที่แปรสภาพได้ นั่นแหละเหตุของทุกข์ ไปยึดสิ่งที่มันแปรสภาพได้แค่นั้นเอง อันนี้คือทุกข์ในปัจจุบันนะ ต้องแยกให้ออก ทุกข์ในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นคนอยู่เนี่ย คือสิ่งที่เข้าไปยึด สิ่งที่มันแปรสภาพได้ คือสิ่งที่เข้าไปคาดหวัง ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเหตุให้เป็นทุกข์ แต่ทุกข์ในโลกมนุษย์นี้ เราบอกได้เลยเป็นทุกข์ที่กระจอกมาก ที่พวกท่านเป็นอยู่เนี่ย นะกระเสือกกระสนน้ำหูน้ำตาไหลพากพากอยู่เนี่ยกระจอกมาก ทุกข์ที่น่ากลัวที่สุดคือทุกข์ในการได้เกิดหมุนเวียนในวัฏสงสารไม่จบไม่สิ้น ทุกข์ที่ผัวเมียตายพัดผ้ากันทุกวันนี้กระจอกมาก เราจะบอกให้เลย ทุกข์ที่น่ากลัว ตายจากคนเนี่ย สร้างนิสัยความเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานความเป็นเปรตเนี่ย มันก็จะหมุนเวียนวนเป็นสัตว์นั่นเกิดแก่เก็บตุยเกิดแก่เก็บตุยหมุนวนอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น นู่นทุกข์ที่น่ากลัว ทุกข์ในวัฏฏะสงสารนู่น ทุกข์ที่ผัวไปเอาเมียใหม่ทุกข์ที่เมียไปเอาผัวใหม่มันกระจอกมากเลย ทุกข์ที่ลูกตุยผัวตายเมียตายพัดพรากจากกันเนี่ยมันกระจอกมาก สำหรับนักปฏิบัติ นะสิ่งที่พวกท่านเป็นเนี่ย ฟังภาษาเราไว้ดีๆมันกระจอกมาก ที่จากผัวจากลูกจากเมียกันมาเนี่ย นะ ทุกข์ในวัฏสงสาร ทุกข์ที่ได้ไปเป็นวัว ทุกข์ที่ได้ไปเป็นปลาทุกข์ที่ได้ไปเป็นไส้เดือน ไม่ทรมานหรือท่าน เห็นไหมท่าน ทุกข์ที่ไปเป็นหมู4 เดือนไล่ขึ้นรถ10 ล้อ ตากแดดไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ให้เขาเชือด เห็นทุกข์เหล่านั้นไหมท่าน ทุกข์ในการได้เกิด เป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อยู่ล่ำไป นะ กลับมาเช็คตนเอง ความเป็นสัตว์นรกก็เป็นได้ในปัจจุบันนี้ คือนิสัยชอบโกรธ โกรธง่ายฉุนเฉียวง่าย โมโหโทสาเร็ว โกรธ 2-3 เดือนไม่ยอมหาย นั่นคือนิสัยและสันดานความเป็นสัตว์นรก มีแต่ความโกรธเผาหัวใจอยู่ ทุกวี่ทุกวันเลยเป็นสันดานนั่นเขาเรียกว่า สร้างนิสัยตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรก ตรวจสอบได้เลยในปัจจุบันนี้ ไม่ต้องรอตายเป็นตั้งแต่ตอนนี้เลย นะเป็นสัตว์นรกเนี่ย สัตว์เดรัจฉาน ยึด ในเนื้อหนังมังสาตนเองยึดในเสื้อผ้ายึดในเงินในทองคำในรถในบ้าน ที่บริษัท นั่นตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นเดรัจฉานเป็นตั้งแต่ตอนยังไม่ตายเลย ไม่อยากเป็นก็อย่าทำนิสัยแบบนั้นสิ ก็รู้อยู่ตั้งแต่ร่างกายตนเองก็ยัง ต้องแตกดับอยู่แล้วทรัพย์สินเงินทองเสื้อผ้าหน้าผม มันจะไปยึดได้ไฉนเล่า เห็นไหมล่ะ ตรวจสอบตนเองได้เลย ไม่ต้องรอ ว่าต้องตายหรือตุยก่อน สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมีแต่ความอยากมีแต่ความกระหาย นั่นคือนิสัย ของความเป็นเปรต ตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตมีไหมสามสัตว์เนี่ยอยู่ในใจอ่ะมีหรือเปล่าในแต่ละวัน ฮะ มีไหม ตรวจสอบตัวเองดีๆนะ ท่านถึงให้ฝึกการให้ทาน เพื่อจะหนีห่างจากนิสัยความเป็นเปรต เห็นไหมล่ะ ท่านถึงให้รักษาศีล หนีห่างจากความเป็นสัตว์นรก นะ ต้องรีบนะต้องรีบกลับมาตรวจสอบตนเองเลย นะ เป็นงานหลักเลยนะตัวเนี้ย นะ แต่ว่าถ้าอยากตัดแบบรวดเร็วเลยก็คืออานาปานสติ นะเพราะว่ามันเป็นอุเบกขาอยู่ ตัดได้เร็วเลย นะออกจากความเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมีสติอยู่ที่ลมเลยตัดได้ กระทันหันได้เลย นะ ตัดออกจากความเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยทันทีเลย เนาะมีคำถามอะไรไหมถามได้เลยนะ ถ้าใครอยากถาม จะได้เป็นประโยชน์ร่วมกัน สิ่งไหนเราตอบได้เราก็จะตอบเนาะ ต้องรีบฝึกรีบหัด ตัวเองนะ เดี๋ยวเราจะแชร์ประสบการณ์อีกหนึ่งอย่าง ส่วนมากนักภาวนาเนี่ย ภาวนาใหม่ๆจะเป็นนักขี้กลัว ตอนเราปฏิบัติใหม่ๆเราก็กลัว นะ กลัว นะครูบาว่าเป็น เอาหมาเป็นอาจารย์ เนี่ยเราเนี่ยเอาหมาเป็นอาจารย์ ที่จะดับความกลัว นะ ตอนที่เราไปอยู่วัดป่า ตรงนั้นน่ะมันจะมีที่เผาศพเหมือนของเราเนี่ย แต่มันอยู่ทางเข้าวัด นะแล้วมันก็จะมีหมา ไปนอนอยู่ตรงนั้น หมาดำ ไปนอนอยู่ตรงเมรุนั้นน่ะนะ ตอนเราฝึกใหม่ๆแล้วก็ฝึกกลัว นะใครกลัวเราจะพูดให้ฟังนะ กลัวสวดมนต์ไหว้พระ นะนอนไม่หลับกลัว ค่ำตะเวนตกดินนี่มืดปั๊บกลัวปุ๊บทันที สารพัดสารเพล็อกกรล็อกประตูนะ ล็อกไว้อย่างดีกลัวผีเข้ามาไอ้ที่กลัวนี่คือกลัวผีนะ กลัวผีมาหา ประตูหน้าต่างล็อกให้สนิท นะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิไม่สงบอานาปานสติก็ไม่สงบกลัว นะมันไม่ได้ดูลมไง มันไปอยู่ที่หูมันชอบ ฟังเสียงว่าจะมีเสียงอะไรมาไหม จะมีเสียงผีเดินมาไหมเนี่ยความปรุงแต่งความคิดตัวเองกลัวมาก10 วันแรกเนี่ยนอนไม่ได้เลย นะเราจะบอกกลัวทุกอย่าง นะ กลัวผีมาหา นะกลัวอันนั้นกลัวอันนี้มาหา นอนไม่หลับ นะเราก็เอาบทสวดมนต์เป็นเพื่อนก็แก้ความกลัวไม่ได้ นะ เอาหนังสือบทสวดมนต์มานอนกอดก็แก้ไม่ได้ นะเอาบาตรมานอนใกล้ๆก็แก้ไม่ได้เอาทุกอย่างที่จะมาเป็นเพื่อน นะ เอาหนังสือสวดมนต์มาวางที่ตรงอกก็แก้ความกลัวผีไม่ได้ นะ เอาบาตรมาเป็นเพื่อน นี่ที่ครูบาอาจารย์ว่ามันกลัวมากๆเอาแม้กระทั่งบาตรมาเป็นเพื่อนเราเจอแล้ว เอาบาตรมานอนเป็นเพื่อน อุ่นใจนิดหนึ่งกลัวอีกเหมือนเดิม เอาสังคติที่ว่าขังๆนะที่ได้ยินได้ฟังมานอนกอด ก็กลัวผีเหมือนเดิม เพราะความกลัวนั้น มันคือการปรุงแต่ง อยู่ในความคิดตัวเอง วันที่8วันที่9เราถึงไปจับจุดได้ มึงบวชเข้ามาเป็นลูกพระพุทธเจ้าทั้งที ทำไมมึงโง่กว่าหมาดำตัวนั้น หมาดำตัวนั้นน่ะมันนอนอยู่ตรงที่เผาคนเลยนะ มึงบวชเข้ามานุ่งผ้ากาสาวพัสทั้งที <laughs> ทำไมมึงสู้หมาดำตัวนั้นไม่ได้ เนี่ย โอ้ยตื่นขึ้นมาเลย มึงเป็นลูกพระพุทธเจ้าทั้งที ทำไมมึงขี้ขลาดตาขาวอย่างเงี้ยบ่นให้ตัวเองสู้หมาดำตัวนั้นก็ไม่ได้มันไม่เห็นกลัวผีเลยมันนอนอยู่ตรงเผาคนน่ะ นะ เกิดตื่นรู้ขึ้น นะ เกิดตื่นขึ้นมาโอ้ยเรานี่ทำไมขี้เหร่จัง สู้หมาก็ไม่ได้ นะเสียศักดิ์ศรีความเป็นเลขบวชเข้ามาเป็นสักยบุตร เห็นไหม เราก็ฝึกเต็มที่เลยทีนี้วันที่11เอาเป็นยังไงก็เป็น จะสู้หมาไม่ได้นะเราเนี่ย เราก็ซัดเลย นะ ฝึกอานาปานสติ ฝึกนะฝึกนะ เพราะว่ามันอาศัยทางนอกไม่ได้มันก็อาศัยแต่ลมได้ พออยู่กับลมปั๊บมันก็ไม่คิดมันก็ไม่กลัว พอออกจากลมปั๊บมันก็ไปคิดมันก็กลัวอีกเลยจับหลักได้อ๋อ มันทุกข์เพราะความคิด แต่เราจะเห็นความคิดเหล่านั้นก็ต้องอาศัยสติ ถึงอยู่กับลม ฝึกอยู่กับลม นะฝึกอยู่อย่างนั้นแหละเรานะฝึก นะลงมืออย่างเดียว นะ ไม่ได้รอให้ใครมาบอกเหมือนพวกท่านหรอกนะ เราซัดเลยนะฝึก จน บีบคั้นเข้าสู่ความทุกข์คือทุกข์กายทีเนี้ยฝึกบ่อยๆมันจะทุกข์กาย เราจะบอกให้เป็นไกด์ไลน์ว่าการปฏิบัติธรรมทุกอย่างบางคนยิ่งปฏิบัติยิ่งทุกข์ นะ ยิ่งปฏิบัติยิ่งทุกข์ฝึกอานาปานสติ นะ ทุกข์ตัวนั้นมันจะบีบคั้นเข้าไปเรื่อยๆเพื่อจะเข้าสู่ความสุดทุกข์ นะ มันจะบีบคั้นเข้าไปทุกทีละอย่างละอย่างบีบคั้นบีบคั้นบีบคั้นเข้าไป เพื่อจะให้เกิดสภาวะในใจของท่านเกิดขึ้นมาหนึ่งคำข้าพเจ้าขอยอมตาย นั่นแหละ สิ้นสุดแห่งทุกข์ ทางกาย มันจะบีบคั้น จนเรายอม เอ่ยคำในใจว่า ยอมรับทุกชะตากรรมและข้าพเจ้ายอมตาย นั่นแหละเขาห้องว่าฝากตายปฏิบัติธรรม ฝากตายยอม เฮาคือกันเฮากับปฏิบัติเข้าไปคือเป็นสั้นเลย ฝึกดูลมหายใจ นะ ฝึกไปกายนี่ก็ชาขึ้นชาขึ้น นะวันแรกชาถึงเข่าเราก็เลิกวันที่สองชาถึงเอวเราก็เลิกวันที่สามชาถึงหน้าอกเราก็เลิก นะทำไมถึงเลิกเพราะยังกลัว ตายอยู่ นะติดอยู่บนอกนี่ประมาณ2 วัน นะเราเลยอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติขอยอมตายในวันนี้ นะมันก็มาอยู่ที่คอชาขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ที่คอแล้วมันก็ลุก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสุดหัวปึ๊บ ตัว ล็อกกึ๊บ แข็งทื่อปึ๊บ เข้าสู่ความเป็นสมาธิกายระงับเหมือนเดิมไม่เป็นไร กลัวความคิดเจ้าของเฉยๆนะ ไอ้ที่มันชาชาชาขึ้นไม่ต้องกลัวนะ มันจะชาขึ้นมาจากปลายเท้าชาขึ้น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 ทำไมเราถึงไม่ปล่อยให้มันชาทั้งตัวเพราะเรายังกลัวตายอยู่ เราติดอยู่เนี่ย2 วัน เราเลยยอม ปฏิบัติยอมตาย มันก็เลยปล่อยให้มันชาขึ้นไปทั้งหัวชาขึ้นชาขึ้นปั๊บเข้าสู่กายระงับ เป็นสมาธิเหมือนเดิมไม่เป็นไร นะ บางคนนี่จะติด นะมันจะบีบคั้นให้เราเนี่ย กลัว นะกลัวทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้เรายอมนะนักปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะบีบคั้นให้เรายอม ได้เอ่ย คำในใจว่าข้าพเจ้ายอม ตาย นะมีคำถามอะไรไหม ถามมาได้เลยนะ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะหรือแม่ๆทุกคนก็ถามได้ เพื่อจะเป็นประโยชน์เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมะมันไม่มีอะไรพูดหรอก นะ พูดก็พูดแต่สิ่งเดิมๆแต่ถ้า มีการสนทนาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ ในหลักการปฏิบัติถามมาได้เลย
คุณสำลีนะครับเขาบอกว่าตอบฉันหน่อยค่ะกระจอกแบบไหนคะฉันข้องใจตัวนี้ค่ะ
ว่ายังไงนะ
กระจอกแบบไหนคะ ฉันข้องใจตัวนี้ค่ะ
โอ้กระจอกแบบไหนเหรอ ทุกข์ที่พวกท่านคนในโลกเนี่ย ว่าผัวทิ้ง เมียทิ้ง นี่คือทุกข์ของพวกท่าน เข้าใจไหม ทุกข์ตัวเนี้ย มันเป็นทุกข์ที่ธรรมดามาก แต่ทุกข์ในการได้ ตายได้เกิดแล้วก็ไปแก่เก็บเฒ่าแล้วก็ตุยอีกตายอีกแล้วก็เกิดอีกแก่เก็บเฒ่าทรมานตุยอีกแล้วก็เกิดอีกนั่นคือทุกข์ที่น่ากลัว ที่สุดคือทุกข์ในการเวียนวนไม่จบไม่สิ้น นะนี่คือทุกข์ที่น่ากลัว นะแต่ทุกข์ที่พวกท่านเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย นะ มันเป็นทุกข์ที่น้อยนิดมาก สำหรับที่ไปรัก เขาไม่รักก็เป็นทุกข์นะ แก้ได้สบายสบาย ง่ายมาก ก็กลับมาอยู่กับตนเองก็จบ แค่นั้นแหละนะ ทุกข์ที่หนุ่มๆสาวๆเป็นอยู่ทุกวันนี้ นะ เป็นทุกข์ที่สังเกตได้ นะเป็นทุกข์ที่ นิดหน่อยนะสู้ทุกข์ นะ ในวัฏสงสารไม่ได้เนาะ
คำถามจากคุณธรรมะจัดสรรนะคะ ทำไมคนที่มีจิตสื่อวิญญาณ รู้เหตุแห่งกรรมผลของกรรมยังข้องแวะกับเงินวัดได้ หรือคือกุลียุคคะ
อ๋ออันนี้ ทูตอะไรนะครับว่าทูตสื่อวิญญาณ ทำไมยังไปข้องเกี่ยวกับเงินวัดได้ เอา มันไม่ได้เกี่ยวนะ เราจะบอกให้การที่จะ เห็นนั่นเห็นนี่นี่เอายกทางธรรมก็ได้ ยกทางนักปฏิบัติก็ได้ ถ้าอานาปานสติไปเนี่ยเป็นการเพ่งฌานไปด้วยเนี่ยเข้าสู่สภาวะหูทิพตาทิพเนี่ยก็อันเดียวกัน มันยังเป็นสภาวะ ที่ยัง ผู้มีกิเลสก็สามารถมีได้ ไม่ใช่ผู้ไม่มีกิเลส นะเข้าใจไหมล่ะ ตั้งแต่โสดาบันเนี่ย ท่านก็ยังอยากได้อยู่ ท่านก็ยังมีเมียอยู่มีผัวอยู่ นะการรู้อย่างนั้นน่ะ รู้อดีตอนาคตอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ว่าเป็นผู้สิ้นแล้วจากกิเลสตัณหา เขาอาจจะได้ฌานฤาษีก็ได้ ยังมีลูกมีเมียอยู่มันคนละเรื่อง ต้องเข้าใจด้วยนะ ประมาณนี้เนาะ
คำถามจากคุณณัฐดนัยนะคะ ผมติดตอนลมจะหายครับ ลมน้อยลง น้อยลง เหมือนจะไม่หายใจเลยไม่กล้าไปต่อครับ
ไปต่อเลยเนาะ ปล่อยให้มันไปเป็นธรรมชาติดูเฉยๆอย่าเข้าไปยึดว่าลมจะมีหรือไม่มีลองปล่อยดูนั่นแหละอีกกรณีหนึ่งทำไมเราถึงไม่ปล่อยจนลมหมดเพราะเรากลัว ตาย เพราะ ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กการไม่มีลมหายใจคือคนตาย ขวางกั้นทันที เข้าสู่สภาวะดูลมลมจะระงับดับลง ไอ้ตัวรู้จะเด่นขึ้นมาปั๊บ เนี่ยจังหวะเนี่ยลมมันจะเล็กลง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 เบาลงเบาลงคนไหนที่ฝืน นั่นคือท่านยังกลัวตายอยู่ 1000% ปล่อยเข้าไป ไม่อาศัยอยู่กับลมก็ได้ กายระงับดับลงไอ้ตัวรู้เด่นขึ้นมาอยู่ตัวเดียวของมันก็ได้ เนาะไม่มีปัญหาเข้าไปเลย
คำถามจากคุณอภิญญานะคะ เวลาได้ยินคำพูดที่มีคนมาพูดว่าเราทำไมมันน้อยใจน้ำตาไหลตลอดเลยเจ้าคะ
ว่ายังไงเนาะ ทวนใหม่ได้ไหม
เวลาได้ยินคำพูดที่มีคนว่าเราทำไมมันน้อยใจน้ำตาไหลตลอดเลยเจ้าคะ
อ๋อ เวลาได้ยินคนที่มาพูดให้เราทำไมมันน้อยใจ นะธรรมดา ถ้าเรายังหวังผลอยู่ทำดีอยากให้คนอื่นมาสรรเสริญ นะเขาไม่สรรเสริญก็น้อยใจ แสดงว่ามันยังมีหวังอยู่ทำดีอยากให้คนมาสรรเสริญตนเอง นะยังไงมันก็ทุกข์ถ้าเขาไม่สรรเสริญตนเอง นะอยู่ที่ไหนก็ทุกข์ ทำดี ถ้ามีคนมาตำหนิก็ทุกข์นะทำดีไม่มีคนมาสรรเสริญก็ทุกข์ถ้ายังมีความหวังในสิ่งนั้นอยู่นะ มันเป็นธรรมดานะการ ที่เรายังมีตัวตนอยู่นะถูกตำหนิก็ย่อมมีความเสียใจเป็นธรรมดายิ่งทำดีแล้วไม่มีคนมาสรรเสริญว่าตัวดี นะ ยิ่งเป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์จำไว้เด้อ
คำถามจากคุณว่างเปล่านะคะ อยากรู้วิธีหายกลัวผีครับ
โอ้ยหายกลัวผีไม่ต้องอะไรมากหายกลัวผีนะ เราจะบอกเคล็ดลับ ดูลมหายใจ นะ ดูลมหายใจ ไม่กลัวอะไร เราจะบอกให้ตอนเรากลัวนะ แต่ถ้าเราได้เห็นอะไร คับคล้ายคับคาเราจะไม่เก็บความกลัว